อาหารกระต่ายค่ะ
เอาไม่เชียร์ เอาดีก็มาแล้ว
อืม
เดี๋ยว เอาเอาไอ้จีก็มาแล้วเอาไม่แต่ไม่กินเลยอ่ะเอาก็ลงแล้ว
<laughs> เดี๋ยวมันก็เดินมาลอยนั่นแหละ มันยืนตรงนี้กับแม่เออ
ขอที่
แม่ว่าให้ยืนอยู่ตรงนี้มันจะไม่มากินน่ะ
แม่แม่ดูที่เอาเอาเข้าไปกลัวแล้วเอาเอา
ก็มาเดี๋ยวมันก็มาเด็กก็ถอยออกมาสิ
ไม่ส่งมาแล้ว
เออ <laughs> เด็กก็ถอยออกมาให้มันกินหน่อย
โอ้โห มันไม่ขอมาแล้ว
อืม
อุ้ยทำไมเหรอ
ไปใกล้ขนาดนั้นมันก็ไม่กินแหละมันกลัวถอยมา อืม
ไม่ส่งมาแล้ว ก็ไก่จีทียิงเออ ตกกันนายเลยอ่ะ
อืม
จะตาย ตกกันนายเลย ที เอาก็เอาคืออะไรเหรอ เออเออ
อ่ะยืนตรงนั้นแหละให้มันกินก่อนเออ
กินแล้ว
เออมันกินให้มันกินมันหิว
เอาก็เอาก็กระต่ายแล้ว โอ้โหไม่ตาย เอาก็กระต่ายแล้วกินน้ำเหรอมาเหรอ
กินมะ ครับกินมะม่วงค่ะลูก
เอาก็กระต่ายมันก็กินน้ำแล้วเหรอไม่ได้เหรอ
อืม
แต่มันเน่าแล้วเหรอ
อืม
จะให้กระต่ายกินเลยเหรอ อ่ะ มา
<laughs>
เร็ว จริงใจเลยอ้าว
อืม <chuckles>
เอาแม่ตัดถือกระต่ายให้หน่อยเหรอ
ก็อยู่ตรงนี้ไงมองมันอยู่นี่ไง
ตัดถือกระต่ายเหรอ
โอ้ยแม่ไม่กล้าจับ
แม่ก็ตายเหรอ
อืม เหนื่อยไง
เหนื่อยเหรอ เร็ว แต่เราพักให้กระต่ายเหรอ
<chuckles>
เฮ้ย
<laughs> ปล่อยมันกินกับมัน
ไม่ใช่ถ่ายเราพักให้กระต่ายเหรอเอ้ยอันนี้ที่นู่นน่ะ
อืม ฮะ
มันก็จริง
เดี๋ยวมันก็กินรอแป๊บหนึ่ง <laughs>
มันก็ถ่ายรูปเองจะไม่มาหาพี่เลยเหรอ
เออเดี๋ยวมันก็มาหาพี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันนอนแล้วเหรอ อ๋อมันเข้าไปนอนเออให้มันนอนตรงนั้นแหละ อย่าไปใกล้มันให้มันนอนตรงนั้นแหละ
มันงอตรงนั้นไม่ได้เลย
ให้มันง่วงนอนแล้ว <laughs> นอนหลับแล้ว
โอ๊ย ก็นอนดับ ไก่ไก่ลูกชีเอ้า หู
อืม
ไก่อะก็จับเหรอ
อืม <chuckles>
แม่แม่ไม่หา
ไป <laughs> ดูทาง
ไปแล้วไปแล้ว
ให้ ให้มันอยู่นั่นเถอะกวนมัน
เอาไปเอา
อืม
เจออะไร เราเอาไปไหน เราไปแล้วเอา
โอ๊ยถือยังไงแม่ก็กลัวเนาะ
ไม่ไม่กลัว
นั่นไงมันมาแล้วมันวิ่ง
ไม่นะ
<laughs> มันมีที่วิ่งไง
พี่วิ่งเหรอ
อืม อืม
ไอ้ไอ้ก็
อืม
โอ้โหเขาดีว่าโอ้โห
อืม
เข้าไปยัง ตรงนั้นอ่ะ
<laughs>
ได้ โอ้โหกระโดดไปแล้ว ไปแล้ว แล้ว ไม่ก็บอกกระต่ายก็ฉี่เหรอ
นั่งลง
เหรอได้เหรอ
อืมจะหมด
ไม่แต่อยากจะทุกใต้ตังเหรอโอ๊ย
อืม
ฉี่แล้ว กินน้ำเร็ว
อืม
กิน กินน้ำแมวแมวโอ้โหแม่กินน้ำเร็ว
อืม มันกินน้ำแล้ว <laughs> หิวน้ำเออ
กินน้ำ
<laughs>
กินแมวก็ได้กินแล้วอุ้ยเอามือเข้าไปเลยจ้ะเอามือเข้าไปเลยอ่ะ
เออมันกินน้ำหน่อยมันหิวน้ำ
หิวน้ำเหรอดูสิ
อืม
มันเดียวน้ำเดียวน้ำโอ้โห
อืม ขามันเลียนะ
พูดหน้าแล้วโอ้โห
อืม <laughs> โอ้ยจะเสียงดังทำไมล่ะ
พี่ลงกันยัง ก็นักกินอะไรเนี่ย
เลียน้ำอยู่
ไม่ใส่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 ลงพักให้กระต่ายเหรอ
เออพัดให้กระต่ายเลย
ไม่ใส่กระต่ายร้องเหรอ
อืม
ดูที่ไป
โอ้ยสะบัดน้ำ
ฮัลโหลพี่แล้วไม่รู้ที่กระต่ายฮัลโหลพี่แล้ว กระต่ายรู้ที่ระบาดพี่แล้ว
<laughs>
ใส่หนาวเหรอ หิวน้ำแม่ไม่ใส่น้ำเกลือของของพี่แล้วเลยเหรอ
อืมมันหิวน้ำอืมมันร้อน
ทำให้กระวับแม่เหรอ อังร้องเหรอไม่ใส่ลงข้างให้กระต่ายเหรอ
อืม
ไม่ใส่ลงภาพไปแล้วเหรอ
มันหิวน้ำ
หิวน้ำโอ้
<laughs> สะบัดแรงเลย
คือบอกแล้ว
<laughs> อันนี้แหละพัดให้ นี่แหละพัดให้กระต่าย
โอ้โหคือบอกแล้ว เอ้ยไม่ใส่คือบอกแล้ว
<laughs> แล้วสะบัดแรงๆเลย
ค่ะแม่แล้วค่ะพี่แล้ว อยู่นะบ้านนั่งดื่มน้ำโอ้โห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 ฉีดน้ำแล้ว
อืม
โอ้โห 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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย มันจะตายเลย อ่ะ เฮ้ยเบบี้แต่ไม่ไม่เข้าไปดูนางเลยเหรอ
เออไม่เป็นไรให้มันวิ่งสำรวจมั่ง
เฮ้ยไอ้กระหามือแล้ว มึงตักเจ้ากาเลย โอ้โห จริงใจใหญ่ๆวิ่งมา วิ่งวิ่งแล้ว
<laughs>
เฮ้ย อ่ะ ละ ตัวใหญ่เลยจะดูยังไงเนี่ยน่ะ ตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่เลยอ่ะ ตัวใหญ่เลย
ครับตัวใหญ่ครับ <laughs>
เอาก็ติดกันโอ้โหไปนอนตรงนี้แล้วไปนอนแล้วไปนอนแล้วโอ้โหไปนอนแล้วไปนอนแล้ว
นอนยัง อ๋อมันนอนแล้วเหรอลูกมันนอนตรงนั้นแหละ อย่าไปทำมันให้มันนอนตรงนั้นแหละ อืม มันร้อนให้มันนอนตรงนั้นแหละ
ไม่ใช่แต่มันกินจะไปกินอาหารเหรอ
อืม อืม
เร็วเร็วออกมารีบออกมา ไม่จ๋านะไกลตรงนั้นเหรอกระโดดกระโดดตรงนั้นกระโดดแล้วเหรอ
อืมอืมอืม มันร้อน
ไม่ได้ เออไม่จ๋านี่ไงไงนี่ไงเหรอไม่จ๋าลงพักให้กระต่ายเหรอ
อืม ค่ะ
นางร้องเหรอ
ค่ะมันร้อนค่ะ
นี่นี่
ตัวหนึ่งอยู่ใต้ท้องรถค่ะ
ดูกันดูเผลอไม่ได้แล้วกิน
มันไม่ออกมาอยู่ใต้ท้องรถ
คำงง พี่จ๋า
หยิบเอา
แม่จ๋าจะเอาไม่ได้เลยเหรอ